ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เครื่องรางของขลังนั้นเป็นความผูกพันและคติความเชื่อของสังคมไทยมาแต่ครั้งโบราณโบราณ โดยจัดสร้างออกมาในหลากหลายรูปแบบตามศาสตร์และไสยเวทของแต่ละเกจิ สำหรับเครื่องรางของขลังประเภทรูปสัตว์นั้นก็มีอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายๆรูปนิยมจัดสร้างเพื่อแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหาเช่นกัน อาทิ รูปลิง รูปสิงห์ รูปเสือ รูปแพะ เป็นต้น แต่วันนี้เราจะมากล่าวถึงเครื่องรางของขลัง เป็นรูปลักษณะของแพะ แพะนั้นตามความเชื่อที่ว่า แพะเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถปกป้อง ป้องกัน คุณไสยและเวทมนต์ต่างๆ ที่จะมาทำร้ายผู้เป็นเจ้าของได้ เพราะแพะจะรับไปเอง ทำให้เจ้าของปลอดภัย ยกตัวอย่างเช่น แพะเขาควายเผือก แกะ ที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง สุดยอดพระอาจารย์ยุคเก่าแห่งภาคตะวันออก หลวงพ่ออ่ำหรือพระครูเทพสิทธา เป็นอดีตเจ้าวาดวัดหนองกระบอก ตำบลหนองละลอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง เมื่อปีพุทธศักราช 2431 ถึง 1990 ที่ชาวบ้านทั้งไกลและใกล้ให้ความเคารพนับถือมาก ปู่ย่าตายายเล่าต่อกันมาว่าท่านมีอาคมเข้มขลัง เป็นพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งของเมืองระยองเมื่อเกือบ 150 ปีที่แล้ว ท่านมีลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังต่อมาคือ หลวงพ่อเริ่มวัดกระจุกเชอจังหวัดชลบุรี และหลวงพ่อรัตวัดหนองกระบอกจังหวัดระยอง สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่หลวงพ่ออ่ำท่านมีชื่อเสียงมากในการสร้างเครื่องรางของขลังแพะ ซึ่งได้รับการสืบทอดวิชาต่อมาจากหลวงปู่แตงวัดอ่างศิลา จนได้สมญาว่า หลวงพ่ออ่ำแพะดัง และเป็นที่ต้องการของผู้เลื่อมใสศรัทธาอย่างมาก แพะหลวงพ่ออ่ำ สร้างจากเขาควายฟ้าผ่าตาย ซึ่งมีความเชื่อกันว่า เขาอันนั้นได้รับพลังจากเทพ แล้วนำมาแกะเป็นแพะ ท่านบรรจุวิชาอาคม เวทมนต์คาถาที่ได้เล่าเรียนศึกษามา โดยวางไว้บนถาด บางทีก็แช่น้ำมันหอม น้ำมันว่านสมุนไพร น้ำมันจันทร์ พอท่านจะมอบให้แล้ว จะทำพิธีปลุกเสกอีกครั้ง จนปรากฏว่าแพะที่วางไว้บนถาดหรือแช่น้ำมันเคลื่อนไหวและมีชีวิตได้ และท่านจะหยิบขึ้นมาจากโหลหรือขวดแจกกับบุคคลนั้น คุณวิเศษของแพะตัวผู้หนึ่งตัว สามารถดูแลปกครองแพะตัวเมียได้เป็นสิบสิบตัว ด้วยความรู้รักสามัคคีและเกื้อหนุนจุนเจือซึ่งกันและกัน จึงมีความเชื่อกันว่าผู้ใดมีแพะแกะจากเขาควายของหลวงพ่ออ่ำ ไว้พกติดตัว ผู้นั้นจะเป็นนักปกครองที่ยิ่งใหญ่ และนักรักที่มีคนนิยมชมชอบมากมาย และมีเสน่ห์เมตตามหานิยมทุกด้าน จากตำราสมุดข่อยที่โบราณอาจารย์ท่านได้จารึกไว้ว่า การสร้างแพะโดยใช้เขาควายและเขาควายเผือกที่ถูกฟ้าผ่าตาย เนื่องจากมีความเชื่อกันว่าเขานั้นจะได้รับพลังจากมหาเทพ คือสวรรค์ทุกชั้นทุกวิมาน นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่า ในตัวแพะที่โดนฟ้าผ่าตายนั้น ได้มีการพลีจากสวงสวรรค์อีกด้วย พระเกจิอาจารย์และผู้มีวิชาอาคมหลายสำนัก จึงได้นำมาเป็นวัสดุในการแกะเป็นรูปลักษณะของแพะ และว่ากันว่าผู้ที่มีแพะหลวงพ่ออ่ำไว้อยู่ในความครอบครอง จะเป็นผู้ที่มั่งคั่งสมบูรณ์เมตตามหานิยม ค้าขายเจริญรุ่งเรือง และอายุยืน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่